สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวการ์ตูนวันพีซทุกท่าน อาทิตย์นี้เราก็จะมาสรุปตัวละครคนที่ เจ็ด ในโลกวันพีซ กันต่อจากคลิปที่แล้ว ได้พูดถึงตัวละครชอปเปอร์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงนิโคโรบิน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับนิโคโรบิน หญิงสาวผู้มีความฝันตั้งแต่ช่วงวัยเด็กว่าอยากตามหาเรียนโพเนกลีฟให้เจอทุกแห่งบนโลกที่บันทึกข้อมูลไว้เพื่อศึกษาและบอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโลกทั้งหมด ซึ่งในวัยเด็กนิโคโรบินเกิดมาต้องพลัดพรากจากผู้เป็นแม่ ตั้งแต่ยังลืมตาดูโลกได้ไม่นานผู้เป็นแม่ได้ฝากไว้ให้กับน้องชายเลี้ยงดูระหว่างที่ผู้เป็นแม่ออกไปสำรวจหาความจริงเกี่ยวกับ หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า ต่อมานิโคโรบิน ชอบประวัติศาสตร์รวมถึงสามารถอ่านภาษาเรียนโพเนกลิฟได้ตั้งแต่ยังเด็ก และได้เป็นสุดยอดนักวิชาการตั้งแต่ยังวัยเด็กด้วย ถึงแม้นิโคโรบิน จะไม่เคยมีเพื่อนเลยตั้งแต่ช่วงวัยเด็ก แต่ก็สามารถอยู่รอดมาได้ด้วยตัวเอง และในอดีตยังเคยเป็นศัตรูกับกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นสมาชิกคนที่ หก ที่ได้เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟาง ต่อไปมาดู สรุปสกินความสามารถและค่าหัวปัจจุบัน สำหรับนิโคโรบิน หญิงสาวผู้ที่จะตามหาเรียนโพเนกลีฟให้เจอทั้งหมดในโลกใบนี้ และรู้ถึงประวัติศาสตร์ในอดีตของโลกทั้งหมดได้ในอนาคต สำหรับพลังผลปีศาจผลฮานะฮานะ ความสามารถเป็นสายพารามิเซีย ซึ่งสามารถผลิชิ้นส่วนของร่างกายออกมาได้ตามความต้องการ สำหรับค่าหัวปัจจุบันของนิโคลโรบินอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ ล้านเบรี ซึ่งเป็นค่าหัวสูง เป็นอันดับที่ ห้า ของกลุ่มหมวกฟาง จบไปแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับตัวละครตัวที่ เจ็ด ในโลกวันพีซที่เราพูดถึงกันอย่างนิโคโรบิน สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงตัวละครตัวที่ แปด กัน ของกลุ่มหมวกฟางไว้มารอลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นใครกันก่อนจากกัน ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนชอบคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไป จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต เราพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอตัวลาไปก่อนครับ แฟนๆ ชาววันพีซทุกท่าน